สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ Witch fullfillment นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาอ่านไพ่ดวงประจำรายเดือนให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ มาดูกันซิว่าชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ มีอะไรที่อยากจะบอกนะคะ หรือว่ามีอะไรที่สำคัญสำคัญนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์กันบ้างนะคะ มาดูกันเลยนะ ขออนุญาตเปิดพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ การแบ่งลัคนาราศีนะคะ เป็นการแบ่งแบบตะวันตกนะคะ แต่ถ้าคุณสะดวกจะดูแบบไทยก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ตรงกับทุกคนหรอกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเปิดพลังงานมาเรื่องราวเปิดมาก็อาจจะตรงกับแบบไทยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์ขนาดนั้นก็ได้นะคะ ดูให้เป็นคอนเทนต์ดีกว่านะ ไม่อยากให้จริงจัง ถ้าจะจริงจังเนี่ยแนะนำว่าไปดูดวงส่วนตัวนะคะ กับแม่หมอหมอดูที่คุณพึงพอใจนะคะ แม่หมอกระต่ายตอนนี้ยังไม่เปิดรับดูดวงส่วนตัวนะ เริ่มกันเลยค่ะ ขอไพ่พลังงานให้กับชาวลัคนาราศีกุมหน่อยค่ะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นยังไงได้บ้าง ไพ่ขึ้นมานะคะ คุณได้รับอะไรที่มันดูแบบมีค่าเนาะ คุณกำลังจะได้รับโอกาสได้เงินก้อนนะคะ เงินขวัญถุง โบนัสก็ได้นะ เปิดมาก็มีโอกาสได้รับบางอย่างนะคะ ในตัวคุณเนี่ย ได้รับอะไรบางอย่างที่มันดูมีคุณค่า สิ่งที่คุณทำมาเนิ่นนาน อาจจะมาจากการทำงานนะคะ การปฏิบัติตัวดี performance ดี KPI ดี มาจากการทำงาน สิ่งที่คุณสั่งสมมา มาจากน้ำพักน้ำแรงคุณเลยค่ะ ไม่ได้ให้เครดิตใครเลย เป็นเครดิตที่เกิดจากตัวคุณเอง ทำเพื่อตัวคุณเองทั้งนั้นนะคะ นั่นไง เป็นการเริ่มต้นนะคะ new road นะคะ new action นะคะ ในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ตัวคุณอาจจะได้รับโอกาสให้ได้ทำอะไรใหม่ๆ เป็นสิ่งที่คุณสั่งสมมาหรือว่ารอคอยมานานก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะ อาจจะเป็นเรื่องการเงินความมั่นคงอะไรบางอย่างที่คุณทุ่มเทไปหรือว่าลงทุนไปนะคะ และคราวนี้ตัวเขาล่ะคะ คนที่คุณมาถามถึงเนาะ คุณถามถึงใคร ขอไพ่พลังงานเปิดหน่อย อาจจะเป็นคนเก่า คนที่คุณมีประเด็น คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ มาดูกันซิว่าตัวเขาเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ตัวเขาเป็นยังไงได้บ้าง โอ้ พลังงานในฝั่งของเขาเนี่ยมีความสุขดีนะ บางคนเขามีครอบครัวแล้ว แต่เป็นความสุขที่เขาต้องแบกหามนะคะ แบกกันไปหามกันไป เป็นความรับผิดชอบที่สูงสูงสุดนะคะ ระดับ 10 นะคะ อัพเลเวลกันไปเลยทีเดียว ซึ่งลึกๆแล้วเนี่ยตัวเขาเนี่ยคาดหวังนะว่าเขาอะจะได้แบบพักผ่อนบ้าง <laughs> อยู่ตัวคนเดียวบ้างอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้คือเบื้องหน้าแล้ว มีครอบครัวที่ดูสมบูรณ์ ดูมีความสุขดี แต่เบื้องลึกความเหนื่อยล้าตรงนี้เนี่ย ตัวเขานะคะ อยากอยู่คนเดียวนะ <laughs> หาเวลาอยู่ตัวคนเดียว ขออนุญาตดื่มกาแฟทุกคน ตัวเขาคนนี้เป็นใครได้บ้างนะคะ เป็นธาตุน้ำนะคะ ธาตุดิน ธาตุไฟนะ เป็นคนไม่โสดที่อยากโสด แบบนี้ก็ได้ เพราะมีภาระพันธะ มีความสุขอะไรบางอย่างที่เขากำลังแบกหาม หรือเขาเป็นคนโสดจริงๆเนี่ยแหละ แต่ความฝันสูงสุดของเขาในการที่เขาต้องอดหลับอดนอนนะคะ แบกรับแบ่งสู้ แบกหามการงานของเขาในแต่ละวันเนี่ย เพื่อความสุขอะไรบางอย่างของเขาที่เขาแบบคาดหวังเอาไว้ อาจจะเป็นคาดหวังในเรื่องของการแต่งงานนะคะ อยากจะแต่งงานเก็บเงินแต่งงานอย่างนี้ก็ได้นะ มันเลยทำให้เขาเนี่ย ดูจะ คาดหวัง แล้วก็ลงมือทำซะเยอะ ชีวิตของเขาก็เลยเหมือนกับ <coughs> มีเวลาเนี่ยเขาก็อยากอยู่คนเดียวนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าแล้วคนคนนี้นะคะ คิดอะไรเกี่ยวกับตัวคุณไหม มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันยังไงนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ใน ระหว่างคุณกับเขาคนนี้หน่อยค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนนี้เป็นยังไง เป็นความสัมพันธ์แบบ แม่รักลูก <laughs> ลูกรักแม่ มีอายุที่แตกต่างกันหรือเปล่านะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบใดนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบที่พอใจกันต่างฝ่ายต่างก็พอใจซึ่งกันและกัน ตัวคุณพอใจเขา เขาพอใจคุณ มีคนนึงที่รู้สึกว่าเป็นฝ่ายให้มันก็ดีเนาะ อีกคนนึงก็เป็นฝ่ายรับมันก็ดีเนาะ มันมีความรู้สึกที่แตกต่างกันอยู่ ซึ่งคนนึงก็เอาแต่รับ คนนึงก็คอยแต่จะให้นะคะ เป็นเหมือนแม่กับลูกอย่างที่บอก เป็นคนที่คอยให้อยู่ตลอดเวลา ไม่ได้คืนเลย อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่คุณทำมาเนิ่นนานนะ คอยให้เขาเสมอ การให้เขา การ มีอยู่ของเขาเนี่ย แล้วคุณเห็นว่ามันเป็นความสุข มันคือความสุขของคุณนะคะ คุณสั่งสมในการให้คนนี้มาเยอะมาก เมตตาเขาด้วยอะไรเงี้ย โอกาสก็ให้ เงินก็ให้อย่างงี้ก็ได้ ความสุขก็ให้ เวลาก็ให้ อ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะนะ ต้องบอกว่าไม่มีสถานะ บางคนเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แม่เลี้ยงเดี่ยวมันก็มีความหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วแหละ ว่ารักเขาข้างเดียว หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เป็นคู่ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความรู้สึกที่ เต็มตลิ่งอยู่ฝ่ายเดียว อีกฝ่ายนึงก็คอยแต่จะได้รับนะคะ แล้วเขาอ่ะคิดแล้วรู้สึกกับคุณยังไงบ้างคะ คนคนนี้คิดและรู้สึกกับคุณยังไงได้บ้าง ในเดือนธันวาคมนี้เนี่ย ตัวเขาจะมีความรู้สึกนึกคิดอะไรยังไงเกี่ยวกับตัวคุณได้บ้าง Nine of Swords ค่ะ เป็นไพ่พลังงานของ ความรู้สึกที่นอนไม่หลับ ความขัดแย้ง การทะเลาะกัน เขาอาจจะภาพในหัวของเขาภาพจำที่มีระหว่างคุณกับเขาเนี่ย อาจจะเป็นภาพจำที่มันมีแต่ความขัดแย้ง ความซับซ้อนนะคะ การทะเลาะเบาะแว้ง ความคิดเห็นไม่ตรงกัน หรือภาพของครอบครัวสองครอบครัว ที่ไม่เหมือนกัน แตกต่างกัน มันเป็นความที่ไม่ชัดเจนความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยในความรู้สึกของเขา เขาอาจจะมี2 part ในชีวิตนะคะ เช่นว่า part หนึ่งเนี่ยตัวเขาก็จะต้องไปเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว คนของครอบครัว ซึ่งก็ expect ว่าเขาจะต้องเป็นคนที่มีความสุข มันอาจจะเป็นครอบครัวของเขาเองนะคะ พ่อแม่พี่น้องหรือว่าครอบครัวที่เขาไปมีจริงๆนี่แหละ เขาต้องเป็นเหมือน role model อะเป็นพ่อที่ดีเป็นแม่ที่ดี ต้องอยู่ในจุดนั้นให้มันดี แต่พอหันมาอีก part หนึ่งที่เขารู้สึกลึกๆอยู่ในใจเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มีให้กับคุณ เป็นความรู้สึกที่มันมีความขัดแย้งอะอยากอยู่ด้วยแต่อยู่ไม่ได้ แต่พอจะเลือกก็เลือกไม่ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ มันเป็นความขัดแย้งกับตัวเขาเองที่มันมีต่อคุณ มันเป็นความขัดแย้งที่ไม่ชัดเจน แต่ก็เอาออกจากหัวไม่ได้สักที อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงอีกคะ คนคนนี้ เขามีความรู้สึกกับคุณยังไง เขาชอบนะที่ได้พูดได้คุยได้แลกเปลี่ยนความคิดนะคะ เขาชอบที่สุดเวลาที่คุณกับเขามีการดีเบตกันนะคะ ในเรื่องต่างๆ คุณกับเขามีความรู้แบบมันทันกันน่ะ เขาชอบสิ่งนั้น แล้วเขาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากคุณ ซึ่งเขาอาจจะไม่เคยได้เรียนรู้จากจุดที่เขาเป็น หรือว่าสังคมที่เขามี หรือการเติบโตของเขานะคะ เขาชอบค่ะ เขาชอบที่จะได้คุยกับคุณ โดยเฉพาะการพูดหรือว่าการให้ไอเดีย หรือว่าการคุยอะไรที่มันแบบเปิดโลกอะ ที่เขาไม่เคยคุยมาก่อนประมาณนั้น เขาคาดหวังอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้ที่มีกับคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ไม่ได้พูดกันหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเนี่ย เขาคาดหวังอะไรในการที่จะได้คาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้กับคุณ คาดหวังแน่นอนค่ะ ถ้าหนึ่งเขาเป็นคนที่จากคุณไปแล้วเนาะ คุณไม่ได้พูดคุยกันแล้วนะคะ เลิกกันไป หันหลังกันไป จบกันไปเนี่ย สิ่งแรกเลยที่เขาคาดหวังเลย คาดหวังว่าเขาเนี่ยจะได้มีโอกาสวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากกลับมา อยากขอคืนดี อยากมีความสุขแบบที่เราเคยเป็น เขาคิดถึงความน่ารัก ความเป็นผู้ให้ของคุณอะ เขาอยากให้คุณคืนนะ เขาอยาก give the justice อะในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันในความสัมพันธ์ตัวเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสหรือว่าไม่ได้มีเวลาเลย ที่จะได้ดูแลคุณหรือว่า treat คุณดีๆ ความหวังของเขาในความสัมพันธ์นี้ที่เขาอยากจะวนกลับมาทำมากที่สุดก็คือให้ความสุขนั้นคืนแก่คุณ ทำในสิ่งเดียวกันกับที่คุณทำให้เขา เขาถึงจะรู้สึกว่าเขารู้สึกผิดน้อยลง คนคนนี้รู้สึกผิดกับคุณนะคะ เป็นไพ่ของความรู้สึกผิด รู้สึกว่าตัวเอง เคยทำแย่ๆกับคุณหรือว่าไม่เคยเชื่อ ไม่เคยเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำแต่พอไม่มีคุณแล้วเนี่ย คนคนนี้กลับมานึกขึ้นได้อะเหมือนคำสอนของแม่อะเพิ่งนึกได้ว่าสิ่งที่คุณเคยพูดเคยบอกหรือว่าเคยทำให้เขาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วก็เนี่ยแหละมันยังติดอยู่ในใจของเขา แล้วเขาอะอยากตอบแทนกลับคืนไปบ้างนะคะ อยากคุยกับคุณแบบมีเหตุมีผล อยากคุยกันแบบมีเหตุผล ถ้าคุณพูดอะไรเขาจะรับฟัง อันนี้คือสิ่งที่เขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ที่จะได้วนกลับมากับคุณ แล้วคุณกับเขาเนี่ยจะมีโอกาสได้วนกลับมาไหม มีโอกาสในการที่จะได้ reconcile ไหมคะ เหมือนตัวคุณเองไม่ได้รออะไรแล้วนะ เหมือนคุณจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ในชีวิตแล้ว คุณคว้าโอกาสหรือว่าคุณรับโอกาสนั้นมาแล้ว อาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้กับคุณ แล้วคุณก็เปิดโอกาสให้เขา เหมือนคุณรอคอยมานานแล้วแหละว่าคุณจะจบกับวงจรนี้ได้ไหม พอคุณจบได้คุณก็เลือกที่จะกระโดดไปหาสิ่งใหม่เลย แล้วก็เริ่มต้นกับตัวเองเลยอะ คุณเหมือนไม่รอแล้ว แต่ว่ากับคนคนนี้เนี่ยจะยังมีโอกาสในการที่จะวนกลับมาไหม หรือว่าโชคชะตาจะนำพาสิ่งใดมาให้นะคะ ตัวคุณกับตัวเขา มันเป็นโอกาสที่ไม่ได้เป็นความตั้งใจในฝั่งของคุณ แต่ในฝั่งของเขาเป็นความตั้งใจอย่างหนึ่งที่จะได้วนกลับมา ตัวเขาอาจจะมีการแอบมานัดพบ แอบมาเจอ แอบมาหา หรือว่ามาแบบเซอร์ไพรส์นะคะ มันไม่เห็นการเซอร์ไพรส์หรอก แต่ว่าแอบ มันเป็นเรื่องของการแอบแบบที่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีอะ หรืออาจจะมีการติดต่อมาจากฝั่งของเขาก็ได้ เป็น message เป็นข้อความที่อยากจะพูดหรือสารภาพอะไรบางอย่าง แต่ไม่ได้เห็นการกลับมา reconcile การได้เจอกันประชันหน้า หรือว่าเจอกันแบบตัวต่อตัวนะคะ แต่เห็นเป็นข้อความมากกว่า ในการที่แบบเขาอาจจะอยากแบบลองดูว่าคุณโอเคไหม หรือว่าคุณรู้สึกยังไง หรือว่ายังติดต่อคุณได้อยู่ไหม คุณปลดล็อกเขาแล้วหรือเปล่านะคะ ตัวคุณอะโฟกัสที่ความสุขความมั่นคงในวันข้างหน้าแล้ว แล้วนั่นแหละมันคือสิ่งที่คุณไปโฟกัสแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าข้อความอะไรที่เขาจะส่งมาถึงคุณเนี่ย มันก็อาจจะไปไม่ถึงนะ ก็เลยมองว่าคุณกับเขาไม่น่าจะได้กลับมาเจอกันในเชิงที่แบบสานสัมพันธ์หรือว่าเป็นเชิงที่ใช้เวลาด้วยกันตัวต่อตัว เพราะตัวเขาเองก็หวั่นๆอยู่เหมือนกัน ว่าคุณจะไม่เลือก เขาก็อาจจะหวั่นๆกับการที่จะพูดหรือว่าชักชวนคุณไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายด้วยกันนะคะ ขอดูเอาคำดีกว่านะคะ เพราะดูแล้วแนวโน้มคุณจะไปโฟกัสที่ความสำเร็จของตัวเอง ความสุขของตัวเองนะคะ คุณมองว่าดราม่ากับเขาเนี่ยมันจบลงแล้ว ไม่อยากวนกลับไปใน chapter เดิมๆนะคะ cycle เดิมๆที่มันแบบวนอยู่อย่างนั้นอ่ะ วน loop ไม่เคยเจอทางออกสักทีเวียนหัวแล้วอ่ะ จนกระทั่งวันนี้เขายัง เขายังตัดสินใจไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาจะเอายังไง เนี่ย คุณไม่อยากวนกลับไปให้เกิดความเจ็บปวดตรงนั้นอีกนะคะ แต่ความเจ็บปวดของคุณน่ะ เขาอะทิ้งไว้กับ memory ที่เจ็บปวด แต่ในฝั่งของคุณ คุณทิ้งไว้ใน memory ของความรัก ของการให้ของการดูแลกับเขา มันเลยทำให้เขาแบบ คิดที่จะอยากกลับ แต่คุณไม่อยากกลับแล้วนะคะ มองดูว่า เอาคำเนี่ย ตัวคุณจะพยายามบอกกับตัวเอง ว่าจงรักตัวเองเถอะ ให้ตัวเองเถอะ คุณเลือกที่จะให้ตัวเองค่ะ แล้วก็นั่นมันทำให้เขามองเห็นการเหินห่าง การถอยห่าง การไป การหันหลัง แล้วก็ปล่อยความสัมพันธ์นี้เอาไว้เบื้องหลัง ตัวคุณน่าจะเลือกตัวเองนะ กระต่ายมองว่าตัวคุณจะเลือกตัวเอง หรือว่าเลือกความรัก ความสัมพันธ์หรือโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามามากกว่านะคะ ในขณะที่ตัวเขาเนี่ยจะเดินตามหาคุณ อยากเดินทางมาหาคุณหรืออยากเข้ามาใกล้คุณมากกว่านี้แหละ แต่คุณอาจจะไม่ได้เปิดรับ ยังไงก็แล้วแต่อันนี้เป็นคลิปแบบโดยรวม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ ด้วยตัวคุณเองไม่ใช่ไพ่ใบนี้ หรือว่าไพ่เซตนี้จะเลือกให้คุณ แต่อันนี้เราเป็น predict แบบในเชิงแบบเชิงส่วนใหญ่เนาะที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูไพ่การงานการเงินนะคะ ให้กับคุณด้วยไพ่ใบชาเนาะขอดูไพ่การงานการเงินให้กับคุณหน่อย เอ้ยไม่ใช่ ขอดูไพ่คำแนะนำในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้กับคุณหน่อยสิ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คำแนะนำเกี่ยวกับคุณและก็คนคนนี้นะคะ จะเป็นยังไงได้บ้าง หรือไพ่อยากบอกอะไรคะคำแนะนำหรือไพ่อยากบอกอะไร Engagement นะคะ Your love life is soon ascending to a higher level of commitment นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณ หรือกับคนคนนี้จะตื่น เพราะเขานะคะ รู้ได้แล้วว่าตัวเขาเนี่ยยังติดกับคุณอยู่ ไม่สามารถไปไหนได้นะคะ แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกไว้ใจแล้วว่า ไม่จำเป็นที่คุณต้องไปวิ่งตามควบคุม control เลย เพราะความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันเป็นของคุณตั้งแต่แรก คุณได้ใจคนนี้ไปตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องพยายามอะไรให้เหนื่อยอีกต่อไปแล้วนะคะ ปล่อยไปได้เลยไพ่บอก แล้วคนคนนี้จะวิ่งไล่ตามคุณเอง คนคนนี้เป็นหนึ่งในเนื้อคู่ soulmate ของคุณนะคะ คุณจะเลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้เนาะ เลือกจะปิดจบในภพชาตินี้ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่คุณเลย เนี่ยเลือกอยู่กับปัจจุบัน ไพ่บอกว่าให้เลือกอยู่กับปัจจุบัน อย่าไปติด อย่าไปผูกมัดกับคำว่าเนื้อคู่ soulmate บางทีเนื้อคู่ soulmate การติดตามมาอาจจะไม่ได้การติดตามมาเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกัน แต่เป็นการติดตามมาเพื่อให้บทเรียนสุดท้ายแก่กันก็ได้ เพราะฉะนั้นอยู่กับปัจจุบันว่าคุณเลือกอะไร คุณเลือกแล้วมีความสุขจนเลือกสิ่งนั้นนะคะ บางคนเลือกงานเลือกการเรียนการเงินนะคะ gratitude ค่ะ คุณสำเร็จแล้วกับบทเรียนนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ไพ่ใบชาอยากจะบอกอะไรกับคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินจะได้ไพ่ดีๆบ้างไหมนะคะ หรือมีอะไรที่ทำให้คุณต้องได้ลุ้น Solid of Foundation Success with Effort นะคะ นี่ไง ไพ่ของความสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณทำมาเนิ่นนานเนี่ย มันก่อตัวแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือการงาน การเงินนะคะ บางคนเก็บเงิน บางคนจะได้แชร์ บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออยู่ในจุดที่สูงขึ้น หรือสิ่งที่คุณทำเอาไว้เนี่ย มัน foundation มันหนักแน่น มันแน่นหนา การสร้างบ้านที่ชั้นล่างสุด หรือโครงสร้างมันชัดเจนอะให้เวลากับมัน ใส่ใจกับมันอะมันจะหนักแน่น มันจะมั่นคงนะคะ ดูแล้วดูคุณจะมั่นคงในสิ่งที่คุณทำในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่นะ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์หรือสิ่งที่คุณเคยลงทุนหรือทำอะไรให้กับคนคนนี้เนี่ย คนคนนี้จะกลายมาเป็น backup ให้กับคุณ ในวันใดวันหนึ่งคนคนนี้อาจจะกลายมาเป็นเพื่อนที่ดี มิตรภาพที่ดีก็ได้ เขาเห็นความจริงใจที่คุณมีให้ เขาถึงอยากกลับมาตอบแทน อาจจะไม่ได้เชิง ไม่ใช่เชิงคนรัก แต่จะเป็นเชิงเพื่อนที่ดี เพื่อนคนหนึ่งที่เขาจะตอบแทนคุณนะคะ คุณจะได้รับรู้อะไรอีกคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ Moon Change in your life นะคะ ในระหว่างความคลุมเครือ clouded นะคะ ในช่วงของพระอาทิตย์นี่เพิ่งผ่าน super moon super full moon ไปเนาะเนี่ยช่วงนี้หลังนี้แหละ ชีวิตของคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเริ่มชัดเจนขึ้น คุณจะเห็นได้ว่าไพ่ใบนี้เนี่ยหมอกมันกำลังคลี่คลายออกมาจากดวงจันทร์ แสดงว่าพระจันทร์กำลังจะเฉิดฉายในคืนวันเพ็ญนะคะ ไม่ได้แปลว่าคุณจะไปแปลงร่างนะ <laughs> แต่แปลว่าคุณอาจจะ transform จากสิ่งเดิมๆ ไปสู่สิ่งใหม่ที่มันดีขึ้นนะคะไพ่ Lion นะคะ time to act นะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้อง take action กับสิ่งที่คุณต้องการ แล้วมันก็สอดคล้องกับไพ่ของคุณที่เกิดขึ้นด้วยไพ่ Page of Wands อะคุณมองดูแล้วว่าคุณจะจัดการยังไง เหมือนคุณไปเดินดูไร่ที่คุณซื้อมาใหม่ แล้วคุณรู้สึกว่าจะปลูกอะไรทำอะไรอะเหมือนคุณไปยืนดูแบบนั้นเลยนะคะ อุ้ยไพ่ Arrows นะคะ คุณได้ไพ่เหมือนชาวลัคนาราศีธนูเลยนะคะ คุณกำลังเดินไปสู่จุดที่มันถูกต้อง ชีวิตของคุณกำลังนำพาไปสู่จุดที่ตรงเป้าหมายกับที่คุณต้องการเอาไว้แล้วนะคะ ขอให้คุณระมัดระวังกับการเดินในครั้งนี้นะคะ อย่าจ้ำไปกระโดดไปกระโดดมานะคะ ในตอนนี้เนี่ยอะไรที่มันดูแล้วไม่ค่อย stable การวนเวียนคิดวนเวียนนะคะ การกลับไปกลับมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ plan ที่ถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นคิดตัดสินใจดีๆ แน่วแน่แล้วค่อยเดินต่อนะคะ อย่าเป็นเหมือนจิงโจ้ที่กระโดดไปกระโดดมามันจะไม่มั่นคงนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน่อยซิว่าทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ที่บอกเนี่ย ความมั่นคงการเดินทางไปสู่จุดที่ถูกต้องเนี่ย มันเน้นย้ำไปกับเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวขอไพ่ใบชาสีเขียวสักหนึ่งใบให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ว่าไพ่อยากเน้นย้ำไปในเรื่องไหนนะคะ เป็นทิศทางของเรื่องอะไรที่แบบ specific หรือว่าเน้นๆเลยหรืออาจจะเป็นส่วนใหญ่อะไรแบบเนี้ย ว้าย ความรัก ชาวลัคนาราศีกุมภ์ สิ่งที่คุณรอคอยมานานเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก สิ่งที่คุณจะได้รับตอบแทน ไพ่ที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่ไพ่ใบชาเล่ามาทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่ส่วนมากจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักนะคะ คนที่กำลังรอคอยความรักที่ชัดเจน รอคอยความรักที่รอให้เกิดการกระทำ การ up level นะคะ อะไรที่มันจะกลับไปกลับมาเนี่ย มันจะไม่มีแล้ว ขอให้คุณตัดสินใจให้แน่วแน่ โดยเฉพาะกับคนที่กำลังจะเจอความรักใหม่ๆ คนที่จะเข้ามาใหม่ หรือแม้กระทั่งกับคนนี้เนี่ย ตัดสินใจให้แน่วแน่ให้ชัดเจน ไพ่สนับสนุนในเรื่องราวของความรัก โดยเฉพาะในเรื่องความรักในเดือนนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้คุณได้เจอความรักดีๆ ความรักที่ซื่อสัตย์ ความรักที่จริงใจ แล้วก็เป็นความรักที่พัฒนากันไปได้ เป็น foundation ที่มั่นคงแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย